สวัสดีค่ะ เปิดโลกการลงทุนวันนี้แอดมินจะมาสอนอ่านกราฟหุ้น BCH EP ที่ สิบห้า กันแล้วนะคะสำหรับใครนะคะที่ยังไม่ได้เรียนเนื้อหาเกี่ยวกับ SmartMoneyConcept นะคะแอดก็ได้ลง อี พี แรกไปแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะหาเวลาทยอยทำไปเรื่อยๆนะคะหากใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ BCH กันก่อนนะคะ จะเห็นว่าใน time frame month น่ะเราจะต้องแบ่งกราฟตัวนี้ออกเป็น สอง ธุรกิจนะคะสอง cycle ก็คือมีจุดนี้นะคะที่เป็นก้อนแรกนะคะ ซึ่งเราอาจจะไม่เอามาพิจารณาก็ได้ อันนี้เราก็จะเอาก้อนที่สองเนี่ยมามาคิดนะคะ ซึ่งก้อนที่สองเนี่ยเรายังตอบไม่ได้นะว่า เขาจะสามารถก่อตัวเองเนี่ยขึ้นไปทำรูปแบบนี้ได้ไหมนะคะ หรือจริงๆแล้วเขาจะจบก้อนเลย อย่างนี้ อันนี้ตอบไม่ได้นะคะ แต่ว่าเราพยายามจะให้มุมมองเป็นในทิศทางที่ธุรกิจไปต่อได้นะคะ เพราะว่าหนึ่งต้องเข้าใจก่อนนะเราเราดูแค่กราฟเนาะเราก็ต้องมุมมองเนี่ยเราก็คิดว่าธุรกิจมันจะไปต่อได้นะคะ แต่ว่าถ้ามันเริ่มจะเสียทรงเนี้ยเราก็ต้องหนีให้ทัน ส่วนดูดูได้เขาเรียกว่าธุรกิจไปได้หรือไม่ได้เนี่ย มันต้องดูอยู่ที่ fundamental ด้วยนะคะ แนะนำว่าให้ไปดูก่อนอ่ะเรามาดูไอ้ก้อนก้อนนี้กันนะคะ มีทั้งหมดสามมุมมองนะหนึ่งอาจจะมองว่าตรงนี้เป็น wave ที่หนึ่งนะคะ ตรงนี้เป็น wave A นะคะ แล้วก็เดี๋ยวทำ B ทำ C จบ wave สองแล้วค่อยขึ้นสามต่อ อันนี้กรณีแรก สอง กรณีที่คลื่นนี้เป็น correction เป็น A จบ B แล้ว แล้วก็กำลังทำ C ต่อไปเรื่อยๆ อันนี้กรณีที่สอง กรณีที่สามคือเป็น correction แหละ แต่แค่ว่าจะยังไม่ขึ้น ก็ตรงนี้เป็น A ตรงนี้เป็น A เล็ก ตรงนี้เป็น B เล็ก ตรงนี้เป็น C เล็ก แล้วก็จบคลื่น B เพื่อทำคลื่น C ต่อในอนาคต ซึ่งเงื่อนเขาเรียกว่ามุมมองที่สามนะคะ กับมุมมองที่สองเนี่ย จะไม่เหมือนกันนะคะ จะเห็นว่ามันมีการ sideway เกิดขึ้นนะคะ ติดตามมุมมองใดมุมมองหนึ่งไปก่อนนะคะ งั้นก็แนะนำว่าถ้าง่ายที่สุดคือตามมุมมองที่หนึ่งนะคะ มองว่าเป็นคลื่นที่หนึ่งงั้นตรงนี้เป็นคลื่นที่หนึ่ง ตรงนี้เป็น A เล็กนะคะ แล้วก็มองว่าตรงนี้กำลังทำ B เล็กอยู่ อ่ะ ต่อไปใน week นะคะ เราไปดูว่าราคาในขาที่ทางขาลงเนี่ย ราคามัน mitigate อะไรมาแล้วบ้างนะคะ อ่ะ นี่เห็นไหมราคา mitigate ห้าสิบไปแล้วนะคะ ตรงนี้ ราคา mitigate เกินห้าสิบไปแล้ว หรืออยู่ในโซนพรีเมียมไปแล้วนะคะ งั้นแสดงว่าตรงเนี้ยจริงๆแล้ว เอ่อ ค่อนข้างจะเรียกว่า major ค่ะ ใช้คำว่า major ได้เลย ใช้ตรงนี้ว่า major swing ได้เลยนะคะ แล้วหลังจากนั้นราคามัน BOS โครงสร้างลงเห็นไหมราคา BOS โครงสร้างลงตรงนี้โซนที่มันโดน mitigate มาแล้วนะคะ BOS โครงสร้างทีนี้ถ้าสมมุติว่าเขาลงต่อจะเป็นการ BOS เหมือนกันถูกไหมเพื่อลงต่อ ทีนี้ลงต่อลงต่อเพื่อจะไปหา demand zone นะคะ แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่ได้มองถึงขนาดนั้น แต่ก็มีโอกาสเป็นไปได้ เพราะมันยังไม่เกิด change of character นะคะ ทีนี้จุดที่ change of character คือจุดนี้ค่ะ ถ้าตรงนี้สามารถสามารถทำลายโซน lower high ตรงนี้ได้ ตรงนี้จะเกิด change of character ทันทีนะคะ อ่า งั้นตรงเนี้ยอยู่ในลักษณะ major swing แต่ว่าไม่รู้ว่าจะลงต่อหรือว่าจะขึ้นได้เลยนะคะ เอาในกรณีลงต่อกันนะหนึ่งถ้าสมมติว่าเขาหลุดตรงนี้ ถ้าหลุดตรงนี้ด้วยเนื้อเทียนปิดตันๆ อันเนี้ยระวังว่าจะลงต่อนะคะ แต่ถ้าเป็นแค่ไส้ มันอาจจะแฉลบเฉยๆนะคะ ถ้ามันแฉลบเฉยๆเนี่ย มันยังไม่น่ากลัว ต่อมาถ้าเขาจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าสมมติว่าจริงจริงๆ ถ้าเขาเบรกหัวตรงนี้ขึ้นไปได้อะก็มองว่าเขาจะขึ้นต่อแล้วนะ ไม่ไม่จำเป็นต้องถึงขนาดที่ต้อง change of character ตรงนี้ เราก็ยังพอสอได้ว่า เออ มันจะขึ้นต่อแล้วนะคะ เพราะว่ามันเป็นการยก high ยก low แล้วนะคะ มันจะขึ้นอย่างนี้แล้ว อืม งั้นจริงๆ ถ้าเฝ้าได้ อ่ะ ตรงนี้นะคะ หัวตรงนี้ก็จะเกิด change of character แต่ถ้า change ตรงนี้จริงเนี่ย change แบบ change ใหญ่ก็คือตรงนี้ โอเคนะ งั้นให้ดู step แรกก่อนนะคะ แล้วค่อยไปตาม step ที่สองอ่ะ สมมุติถ้าราคามันสามารถไปต่อได้นะคะ ลองหาตัวที่มัน mitigate ตอนนี้ราคาหลุด สามสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ มาแล้วนะคะ ตอนนี้อยู่ใน อ่า อยู่ใน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ หา demand ก่อน อ่ะ มาดูนะคะ demand เนี่ยก็คืออยู่ตรงนี้เลย นี่ โซนด้านล่างนะคะ ตรงนี้เป็น demand ข้างล่าง ใส่กล่องปึ๊บ อ่ะ โอเค อันนี้คือ demand นะ เอาตัวกรอบ discount ออกนะคะ อันนี้คือ demand ข้างล่างนะคะ ทีนี้เราลองหาข้างบนบ้างนะคะ ข้างบนเนี่ยก็จะมีตัวที่เป็น supply ด้านบนเลย เอา supply ตรงนี้ก่อน อ่ะ ที่มันยังไม่เคยสัมผัสนะ ตรงนี้คือ supply แรกนะคะ แท่ง supply แรก นี่คือ supply ปึ๊บ ถ้าสมมติทะลุ supply แรกไปได้นะคะ เราก็จะมองไปที่แท่งนี้ อ่ะ อย่างนี้ และถ้าสมมุติว่าตามโครงสร้างของของ Elliottwave นะคะ เรามองว่าชุดนี้เป็น A นะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็น B แบบนี้ อ่า แต่จะขึ้นสูงไม่คือไม่สูงเนี่ยตอบไม่ได้นะ อันนี้ประมาณนี้นะคะ ปึ๊บ อาจจะเลือกที่จะ sideway ก่อนก็ได้ ราคาอาจจะเลือกที่ sideway ก่อนก็ได้ อันนี้ A นะ เดี๋ยวย่อย A ให้อีกนะคะ ก็คือ A เนี่ยก็มี A เล็ก B เล็ก C เล็ก ส่วน B ก็จะมี A เล็ก B เล็ก แล้วก็ C เล็ก ซึ่ง C เนี่ยจะขึ้นถึงไหนก็ไม่รู้นะคะ เอาแค่นี้ก่อน งั้นมองตรงนี้ก่อนว่าจะเกิดการกลับตัวหรือไม่ จะเกิดการกลับตัวหรือไม่ ให้ดูตรงนี้นะคะ เพราะว่าเขาค่อนข้างพักลงมาลึก อืม อ่า งั้นขอสรุปอีกรอบนึงนะคะ สำหรับ BCH มีทั้งหมด สาม กรณีนะ ตอนนี้ที่เราอธิบายกันอยู่ก็คือกรณีแรกนะคะ แต่จริงๆแล้วกรณีที่หนึ่ง กรณีที่หนึ่งกับกรณีที่สามเนี่ย มองไปในทิศทางเดียวกันได้เลย ต่างกันแค่ว่าคลื่นมันคนละคลื่นนะคะ แต่มุมมองยังเหมือนกันนะคะ ส่วนรูปแบบที่สองนะคะ มันจะค่อนข้าง ค่อนข้างเข้าข้างตัวเองนิดนึงนะ ค่อนข้างเข้าตัวเองนิดนึงนะคะ ก็คือการที่ราคาสามารถไปต่อได้เรื่อยๆเลยแบบนี้นะคะ โดยที่ไม่ต้องพักฐานแล้ว อันเนี้ยเข้าข้างตัวเองหน่อยนะคะ งั้นจริงๆให้ตัดกรณีนี้ไปก่อนนะคะ ให้ไปอยู่ท้ายๆได้เลย โอเคค่ะ งั้นตอนนี้มองว่า ราคาเนี่ยทำคลื่น A แล้วนะคะ แล้วก็กำลังทำคลื่น B นะ แต่ว่าคลื่น B เองก็จะมี A เล็กอยู่ข้างใน B เล็กอยู่ข้างใน แล้วก็ C เล็กอยู่ข้างใน ซึ่งตรงนี้แหละ process ตรงนี้แหละ เราต้องการที่จะเห็นแบบนี้นะคะ แต่ให้เราที่ดูที่ demand ก่อน แต่อย่างที่เอสบอกถ้าสมมติว่าหลุด low ถ้ามันทำ lower low นะคะ ก็ต้องดูว่าแท่งเทียนมันปิดต่ำกว่า low หรือไม่ ถ้าไม่เนี่ย มันก็ยังพอเป็นไปได้ที่ราคาเนี่ยจะมาแค่ทำ lower low ด้วยไส้ แล้วก็ดีดตัวขึ้นต่อก็มีนะคะ งั้นตอนนี้ให้ดูที่ว่า demand ตรงนี้สามารถเกิด change of character ใน time frame day ได้หรือไม่นะคะ อันนี้ก็ต้องมาดูก่อน อย่างที่บอกไปนะคะว่าแอดมินไม่ได้มีเจตนาที่จะแนะนำการซื้อการขายแต่อย่างใดนะคะ ยังไงก็ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ